ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะ หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันพุธที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมสิบค่ำเดือนสิบสอง ปีเถาะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเละๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตร ให้เลิกบ่อได้กา บ่อได้กา นะ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงในทุกสถาน นะครับ เออ แหม ภาวนาขอให้กล้องมันติดไปตลอดรอดฝั่งนะ <laughs> มันเห็นมันกระพริบกระพริบกระพริบอยู่นั่นแหละอย่าเพิ่งหลุดนะ เออ ให้ถ่ายให้มันเสร็จก่อน แหม ทีหลังนะคุณจะไปซื้อ คือไอ้สายมันก็ดีมันก็เสียบแล้วมันก็งอบิด หัวบิด หัวเอียงซ้ายเอียงขวา นะเนี่ยเดี๋ยวถ้าซื้อก็แบบเป็นไร้สายอะดีที่สุด <coughs> นะอีกหน่อยเนี่ยไร้สายมาแรง เออ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงและคุณจะได้รับ ข่าวในแปดวันนะครับ ก็ขอให้โชคดี ประสบความสำเร็จนะ เออ คือหลายคนมาขอพรขออะไรขอให้มีโชคลาภ คืออาจารย์ให้ทุกคนน่ะ ไม่มีหรอก มีไหมที่ไหนไปขอแล้วก็ไม่ให้คุณมีไหม ไม่มี <laughs> ไม่รู้นะเออมันก็แล้วแต่ว่าใครจะ เป็นมิตรหรือศัตรูใช่ไหม แต่ของอาจารย์ส่วนใหญ่ให้ทุกคนน่ะเออไม่ว่าจะ มิตรหรือศัตรูนู่นนี่นั่น เพราะว่าถ้าศัตรูเราให้ไปเราก็ถือว่าแผ่เมตตานะ เออพระท่านสอนไว้เนี่ยต้องแผ่เมตตา คนจะดีจะชั่วก็แล้วแต่นะก็อาจจะเป็นเวรเจ้ากรรมนายเวรมานู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหม เราก็ต้องแผ่เมตตาไปเออมันจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกันไปขอเท่านั้นเอง <coughs> นะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอกเออถ้าคุณคิดดีทำดี นะเออคิดถึงหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกวันเยอะๆดูคลิปเยอะๆโอ้ยรวยเลยนะจะบอกให้นะแหมไม่อยากจะคุยนะแล้วคุณมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จ <laughs> อันนี้มาพูดถึง การนุ่งผ้า ชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีโศกมากสาหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดหัวใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี ในดวงชะตา นะครับ โอเคนะอันนี้ก็ วันที่หกธันธันวาแล้วนะ ลอยกระทงเรียบร้อย ต่อไปก็เตรียมตัว อ่าหรือว่ามีอะไรนะ มีวันหยุดก็วันรัฐธรรมนูญใช่ไหมเออพอผ่านไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสนะพอคริสต์มาสผ่านไปปุ๊บโอ้ปีใหม่แล้วเว้ย <laughs> แก่ขึ้นไปอีกหนึ่งปี นะเออคุณต้องเข้าใจนะการเปลี่ยนยุคเนี่ยมันเป็นโหราศาสตร์จีน นะครับที่อาจารย์บอกให้คุณไปไปคาดไปดูเอาว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้ก็ช่วงเปลี่ยนยุคคุณชะตาชีวิตคุณเป็นอย่างไรดีร้ายประการใดให้คุณสังเกตชีวิตความเป็นอยู่ของคุณในช่วงนั้นมันดีหรือ อย่างไร นะครับแต่ตามหลักสถิติเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาเมืองหรือดวงชะตาโลกก็แล้วแต่มันจะไปทิศทางไหน นะครับไว้คุณไปสังเกตเอา นะเออแต่ถ้าคุณจะมาดูแบบละเอียดอาจารย์ก็จัดให้กับคุณได้นะ <laughs> เออคุณเรียกโปรโมชั่นมาเนี่ยคุณยิ่งสุดละเอียดสุดคุ้มเลยนะ เออคุณฟังดวงจนเหนื่อยจะบอกให้นะ <laughs> เออแล้วคุณจะถามนะก็ถามในเรื่องงานเงินความรักมันไม่ได้ไปอยู่ไหนไกลหรอกใช่ไหมเออก็แล้วแต่นะให้ถามได้จนหมดคำถาม นะครับบางคนมาถามว่าเอ๊ะใช้เวลาดูดวงกี่นาที คือมันแล้วแต่มันไม่แน่บางคนดูแค่ห้านาทีเขารู้เรื่องเขาก็โอเคแล้วใช่ไหม บางคนดูไปเรื่องยี่สิบสามสิบนาทียังถามต่อมัน มันแล้วแต่คนอ่ะเออมันมันบอกไม่ได้หรอก ถ้าคุณเข้าใจแล้วนู่นนี่นั่นมันก็โอเคเรียบร้อยนะ เออคุณมันก็อยู่เนี่ยแหละงานเงินความรักมันไม่ไปไหนหรอกโชคลาภความสำเร็จ นะ แต่ถ้ามาตรฐานก็ยี่สิบนาทีใช่ไหม ยี่สิบสามสิบมันก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว แต่ถ้ายาวหน่อยก็อาจจะบางคนก็อาจจะชั่วโมงกว่าก็มีนะ <laughs> แต่ว่าคือคือมันตอบไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาน่ะคือคุณจะมาถามอาจารย์อาจารย์ก็ตอบไม่ได้อะ เอ๊ะ ดูกับคนนี้อีกกี่นาทีเสร็จไม่รู้บอกไม่ได้ แต่ก็ประมาณการเนี่ยไม่เกินนี่หรอกยี่สิบสามสิบอะนะ เออบางทีคุณมาถามอาจารย์ก็ตอบไม่ได้หรอกนะ อันนี้ มันขึ้นอยู่ที่คนนะ <coughs> มาต่อมาจะมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะสาธุก็ยิ่งเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวก่อน จัดของยังไม่เสร็จเยอะแยะเลยนะเออคือถ้าใครจะจัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาพระใหม่นะในเดือนธันวาคมเนี่ย มันจะมีช่วง <coughs> ฤกษ์ที่ดีๆ หรือวันที่ดีๆเออคุณรอติดตามรับชมรับฟังได้อาจารย์ก็จะบอกให้ไป สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวหลายคนเอาไปจัดโต๊ะหมู่บูชาพระก็มีโชคลาภและความสำเร็จร่ำรวยกันทุกคน นะครับคุณจะเปลี่ยนที่ปิดเปลี่ยนทางอะไรก็สุดแท้แต่นะ เออแต่ว่าถ้าโอ้โหอาจารย์เยอะเหมือนกัน <laughs> คือถ้าวันไหนถ้าอาจารย์ จัดโต๊ะหมู่บูชาพระทำความสะอาดใหม่เนี่ย ทั้งวันน่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรนะคุณคุณบางทีคุณไม่ต้องโทรมาก็ได้นะ <laughs> ไม่โทรมามันยังยุ่งยุ่งอยู่อุ้มพระโอ้โห มันหนัก อันนี้ต่อมา มาพูดถึง อ่า เซียมซีใบที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับเซียมซีใบที่ห้าสิบเจ็ดโชคชะตาของท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งจะค่อยกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะครับท่านควรหยิบฉวยโอกาสที่ดีๆนี้ไว้นะครับแล้วก็มีความมุมานะเพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้า ต่อมามาพูดถึงความรักท่านจะต้องใช้ความอ่อนน้อมอดทน นะครับแล้วก็ใช้ความนิ่งคุณจะสมหวังในเรื่องของความรัก นะ <coughs> หลายคนเนี่ยชอบมาดูดวงถามเรื่องความรัก คือคุณต้อง <laughs> บางคนก็โอ้โห จินตนาการสร้างวิมานในความฝัน เพ้อพบ ว่าเขาคิดอย่างงู้นอย่างนี้ ไปดูไพ่มาเขาบอกอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โห อารมณ์ความรู้สึกมันท่าน เออคือแต่โหราศาสตร์ไทยมันคนละอย่างกันนะตรงไปตรงมานะชัดเจนนะ ใช่คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ เออไอสิ่งที่คุณกำลังละเมอเพ้อพบเนี่ย มันอาจจะเป็นการสับขาหลอกของเจ้ากรรมนายเวรให้คุณเพ้อพบต่อไปก็ได้ นะครับคือว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าไพ่ยิปซีจะไม่แม่นนะไม่ใช่นะ คือบางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสและเวลา นะเออคุณต้องใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปเรื่องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ บางคน บางคนมาถามมันไม่รู้แปลกๆเออคือ คือบางคนมันพูดยากนะ เออจะพยายามพูดให้หมอบอกว่าใช่ เออ พยายามให้อาจารย์พูดว่าใช่ที่แบบไม่ใช่ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนเรามัน เออ ความคือคุณต้องใช้ธรรมะข่มใจนะอยากได้อยากใคร่อยากมีบางคนเราอยากมีคู่มีแฟนนะ เออให้คุณเนี่ย ไปร้องเพลงอ่ะอาจารย์ชอบมากอะร้องเพลง เพลงที่มันเข้ากับชีวิตเนี่ย สุนทราภรณ์ลูกทุ่งนู่นนี่นั่น อย่างเช่นเพลงดอกไม้เนี่ยก็ชอบร้องดอกไม้แลกบานรูปสาบคามหอมยวนใจกินจะรุงฟุ้งไก่หอมอวนโอบผืนดินกลิ่นหอมปานใดย่อมหัวใจพร้อมภูมิรินวนเวียนวกวินน่ายินดี ชมชิมลิ้มเล็มจนอิ่มเอมหน้าเปรมปีชิมลองของดีพอเสื่อมสีก็หนีเลยสิ้นรสสิ้นลมสิ้นอารมณ์สมใจเฉยบินไปรับเลยเจ้าไม่เคยพิษอะไรนี่แหละจาก จากไปทอดทิ้งไปไม่กลับมา เออจำได้ไม่ได้ร้องผิดร้องถูกเนี่ยนะแต่ก็ประมาณเนี้ย นะเพราะฉะนั้นชมชิมลิ้มเล็มพอมันเหี่ยวแห้งก็ไม่กลับมาอันนี้มันเป็นสติเตือนใจนะ เออดอกไม้สดปุ๊บพอเหี่ยวแห้งแล้วก็ทิ้ง อันเนี้ยมันจะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้คุณได้นะมีสติ นะก็ต้องมีสตังไว้ด้วยนะครับคือการคบเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยต้องใจเย็นเข้าไว้รอจังหวะโอกาส นะ คือคุณต้องตั้งคิดไว้เลยว่า คบเร็วก็เลิกเร็วอ่า คบช้ายาวนานก็เลิกช้า ใช่ไหมมันก็แล้วแต่นะแล้วเวลาดูความรักคุณจำไว้ต้องเลือกเข้าใจ อย่าเลือกถูกใจ เพราะถ้าคุณเลือกถูกใจ คุณจะเจอหมัดเจอแข้งเจอสารพัด <laughs> ถ้าเข้าใจเนี่ยเขาไม่ทำร้ายคุณหรอก นะ เอออันนี้คือแหม พูดยากไอ้เรื่องพวกนี้ นะเอออาจารย์ยังไม่ยังสิบแปดอยู่นี่ยัง โสดอยู่นี่จะบอกให้นะ <laughs> พูดไปอายอายเขานะ อันนี้ต่อมา เราพูดถึงการค้าการขาย ในช่วงนี้คุณก็จะรับผลตอบแทนที่ดีนะครับ ในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยของคุณต้องอดทนรอคอยหน่อยมีโอกาสได้งานทำนะพูดถึงคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีขึ้นด้านคะแนนสอบ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ขอให้คุณตั้งใจในการรักษาโรคที่ควรระวังเกี่ยวข้องกับโรค หูจมูกกระเพาะลำไส้นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับโอเคต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะ <coughs> พูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะ ชมพูไม่ดีสีที่ดีก็จะมีเขียวส้มดำสีฟ้าฟ้านะ สีที่ดีสุด นะครับแล้วก็ดำสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ ทิศที่ดีก็ตะวันตกก็ตะวันตกเฉียงเหนือ นะทิศสู่สีไทเฮานะ เออแล้วในดวงชะตาแล้วก็ทิศที่ไม่ดีก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ดีต้องระวังนะครับ ตัวเลขที่นำโชคลาภได้ก็จะมีหก แปด ห้านะครับแล้วก็สองก็ได้นะ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดพุธกลางวัน นะครับพุธกลางวันอาชีพสื่อดีอยู่แล้ว การติดต่อสื่อสารเจรจานู่นนี่นั่น นะครับเอกสารต่างๆก็ทำไปนะดีด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรอบคอบนะ นะครับหรือถ้าชีวิตคนเราทำชีวิตคนเราเนี่ย ตามคติที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ย ดีหมดนะต่อให้คุณดวงตก มากหนักสุดๆ <coughs> นะครับเออ คืออาการดวงตกเนี่ยมันมี อีกหลายอย่างที่จะจะพูดนะ แต่บางทีมันเวลามันไม่พอ <laughs> ไม่ละกิ๊กมันน้อยนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์โรคภัยไข้เจ็บของคุณเนี่ย นะต้องระวังนะครับปวดตามข้อนู่นนี่นั่นภูมิแพ้ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีสังคมหรือคนรอบข้างใช้ความศรัทธาและเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตานะ ส่งผลให้คุณมีชื่อเสียง ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากผลประโยชน์อบายมุขความเชื่อความศรัทธา ต้องวงเล็บในทิศทางที่ดีอันเป็นมงคลจะนำผลประโยชน์และผลตอบรับที่ดีเข้ามาให้คุณนะครับ เออเดี๋ยวนี้มันมูมันคือมันจะมูมากขึ้นน่ะ เนี่ยดาวย้ายมาก็มูมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวพอเปลี่ยนยุคก็ยิ่งมูเข้าไปใหญ่ คืออาจารย์เป็นคนพยากรณ์บอกแรกๆเลยบอกว่า สายมูจะมาแรงครับเออเป็นปีแห่ง สายมู นะ สงครามศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่าไป <laughs> อย่างนี้ ต่อมา <coughs> คนเกิดวันศุกร์ดีนะการเงินการทองมั่นคงน้ำหนักก็จะขึ้นกินเยอะๆนะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับปรับกับปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาเร็วนะ ต่อมาคนเกิดในวัน จันทร์นะครับผู้ใหญ่หรือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับใช้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านให้กับคุณ นะครับคนวันอังคารไม่ค่อยดีนะให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดอารมณ์ความรู้สึกนะครับพูดจาไม่มีหางเสียง หรือความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่มีมากจนเกินไปเนี่ยนะครับจนไปละเมิดสิทธิของคนอื่น นะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับจะไปด้วยใจโอ้ยนายอยู่เลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับเออ <coughs> คือเมื่อวานน่ะเออนึกไม่รู้นึกไงนะ ไปฟังเพลงของ อ่า บี ทู บี อ่ะเออเพราะๆเยอะแยะมากมายฟังร้องเพลงโอ้ยมีความสุขเหมือนกลับไปเป็นสิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> โอ้ดีแล้วนะ อันนี้ <coughs> ต่อมา มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับเมื่อวานก็ลืมพูดนะนะเออแต่ไม่ใช่ดาวเกตแต่วันนี้เกตก็ยังเสียอยู่แต่เสียอยู่ประมาณสัก ก็แปดเก้าโมงไปแล้วเก้าโมงไปแล้วโอเคเกตไม่เสีย นะ และจันทร์ย้ายหกโมงยี่สิบหกนาทีจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีการเล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากในดวงชะตา นะครับจันทร์เป็นราชาโชคดีมากนะประสบความสำเร็จ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษ เมษกรรมะลาภะโชคลาภลาภปุ๊บ นะครับโชคลาภว่าวินาศ นะเก็บมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่หรือคุณอาจจะได้โชคยังไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ดาวประจำตัวคุณอยู่มรณะ วันนี้นะครับในดวงชะตาก็ ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของคุณมากนัก นะวันนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนู่นนี่นั่น นะครับเอ่อต่อมา ชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงคุณเรื่องงานก็เริ่มดีนะครับประสบความสำเร็จ การเงินมีรายจ่ายระวังเอกสารให้ดีระวังคำพูด ดาวคู่ครองเป็นเกษตรร่วมอาทิตย์เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง ระวังโทสะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับดาวการงานวันนี้ก็จะมีอำนาจบารมีมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ดีความรักก็มีความสุขส่วนดาวการเงินคุณก็ถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับมีเงินนู่นนี่นั่นเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎคนกรกฎเนี่ยดาวอังคารวันนี้ไม่ดีนะอยู่ปุตตะนะ ระวังความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งใจเย็นๆเข้าไว้ นะครับบางทีคนเอาง่ายๆพูดคนพูดไม่เข้าหูเนี่ยนะ เอออย่างเช่นอาจารย์พูดไปบอกพูดไม่เข้าหูคุณอ่ะเขาบอกความรักคุณไม่ดี <laughs> บางคนเคืองเลยค้อนเลยมองตาขวางก็มันไม่ดี คุณ เออคุณอยากแม่คุณอยากได้ความไล่คู่แล้วบอกยังยังยังก็บอกว่ายังอย่าเพิ่งรีบใช่ไหมคุณต้องรอให้เสาย้ายไปก่อนแล้วคุณก็นั่นเรื่องความรัก ในเรื่องของอาทิตย์เนี่ย นะ <laughs> แปลกเลยจริงอันนี้เรื่องจริงนะบางคือบางคนมาโทรมาดูดวงต้องการให้อาจารย์พูดตามที่คุณต้องการอ่ะ <laughs> มันไม่ได้อะเออ จะบอกใช่ใช่มันมันไม่ได้หรอกนะ ในเรื่องของการเงินการทองคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์เนี่ย นะของคุณไปอยู่ที่ปุตตะใช่ไหมเออการเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะครับระวังงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์ดวงชะตาคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินญาติพี่น้องไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับในเรื่องของการเงินการทองก็ดีมีเข้ามานะครับเอ่อมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารทางไกลต่อมาชาวราศีกัน ชาวราศีกันคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน การเงินก็เริ่มดีขึ้นแล้วมีเครดิต นะในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ก็ยังเป็นมรณะ ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับต้องใกล้ชิดหมอนิดนึง นะครับดูแลสุขภาพหน่อยเพราะว่า มีหลายคน จะพาพ่อแม่ไปผ่าตัดในช่วงระยะเวลานี้ที่ พฤหัสมันเป็นมรณะอยู่เนี่ยนะเออก็ต้องใกล้ชิดหน่อยนึงนะครับแต่ดูแลสุขภาพแล้วก็สวดมนต์ให้พระหน่อยนะ บางทีเราก็จะเลื่อนมันเลื่อนไม่ได้ไง เออบางคนบอกจะเลื่อนหมอเลื่อนไม่ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ <coughs> ต่อมา <coughs> ชาวราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาดาวศุกร์กุมรักเป็นอุดมเกณฑ์วันนี้มีเงินมีทองเข้ามาจะมีงานเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน การเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศีราศีพิจิกพิจิกให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับขับรถขับราบนท้องถนนต้องระวัง ในดวงชะตาในช่วงนี้จะเหนื่อยกับงาน นะครับโน่นนี่นั่นนะเดี๋ยวโชคลาภก็จะมีเข้ามาอีกไม่กี่วัน ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับให้บริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีนะครับขยันให้เต็มที่ นะดวงชะตาของคุณอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารงานมาจากทางไกลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรคนมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย อิทธิพลดาวงานเป็นเกษตรดีในดวงชะตามั่นคง ดาวการเงินก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามานะครับส่วนความรักดาวคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณได้ ดีในดวงชะตา ต่อมาชาวราศีกุมคนกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจแต่ศัตรูก็จะมรณะล้มหายตายจากไปในช่วงนี้ นะครับดวงชะตาของคุณก็ ในเรื่องของงานต้องระวังนิดนึงนะครับอุบัติเหตุต่อมาชาวลัคนาราศีมีน <coughs> คนมีนดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาว การงานก็ดีวันนี้มั่นคงนะครับ ในเรื่องของความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานได้ นะแต่ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึงนะครับในดวงชะตา โอเคครบสิบสองราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดอกไม้และฟ้าลูกตามความหอมยวนใจ เออ ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า The Chariot ลุยไปข้างหน้านะครับต่อสู้ฝ่าฟันลบไปเลยจะประสบความสำเร็จการใช้ภาษาดีการเดินทางขนส่งต่างๆการเงินอาจจะติดขัดแต่ก็สามารถแก้ไขได้ ส่วนความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันนะครับสำหรับคนโสด ปั๊บใบที่สองที่คุณได้ปั๊บ The Hermit นะครับการงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครูอาจารย์หรือใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี นะครับการเงินก็จะมีเงินเข้ามาเป็นรอบๆรอบๆนะ ความรักก็มีโอกาสที่จะมีฐานไฟเก่าปะทุอีกครั้งหนึ่ง ฟับต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับได้ The Temperance ดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือปรับระบบความสมดุลให้ดีนะครับระวังปัญหาด้านสุขภาพการเงินก็หมุนเงินเยอะนะช่วงนี้เนี่ยคนโสดเพื่อนจะมีอิทธิพลกับคุณ นะครับอาจจะแนะนำให้คุณรู้จักก็ได้ในดวงชะตา โอเคครบสิบสองราศีถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ